สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะครับตัวนี้จะเป็นเตียง3ไกลปีกนกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับ3ไกลปีกนกไฟฟ้าตัวนี้จะเป็น4 option นะครับ เราจะมาดูฟังก์ชันแรกกันนะครับฟังก์ชันแรกคือปรับหัวนะครับ ปรับหัวเรากดค้างไว้ได้เลยนะครับเอานิ้วกดค้างไว้นะครับถ้าเราต้องการระดับเราก็แค่ปล่อยนิ้วนะครับ หัวสามารถตั้งฉากได้90องศานะครับฟังก์ชันที่2นะครับจะเป็นขานะครับขาเนี่ยจะสามารถตั้งงอได้45องศานะครับ ก็คือเหมือนเวลาเราปรับเราสามารถปรับนั่งได้เลย ส่วนฟังก์ชันที่3นะครับฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นการปรับ auto นะครับปรับขึ้นปรับลง จะขึ้นลงพร้อมกันทั้งหัวและขานะครับสังเกตว่าเวลาเราปรับหัวปรับขาเนี่ยตัวปีกนะครับข้อดีของเตียงปีกนกเนี่ยตัวปีกนะครับมันจะขึ้นตาม เพื่อที่จะ save คนป่วยนะครับ ส่วนตัวที่4คือปรับความสูงนะครับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับปรับความสูงของตัวเตียงในกรณีที่เราจะเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าป้อนข้าวคนป่วยนะครับเราก็ปรับความสูงให้เหมาะกับเรานะครับ เวลาเราทำงานทำอะไรเราจะได้ไม่ต้องก้มมากนะครับ ส่วนราวด้านข้างนะครับเวลาจะเอาลงนะครับสังเกตตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับให้เอามือง้างออก แล้วก็ปล่อยลงได้เลยนะครับ เวลาขึ้นเราก็ดึงให้มันมีเสียงล็อกแบบนี้นะครับอันนี้คือล็อกแล้ว ง้างปล่อย ครับผมส่วนล็อกล้อนะครับเวลาล็อกให้ใช้เท้าเหยียบตัวนี้นะครับตัวยาวที่เขียนว่า on เหยียบลงได้เลยเวลาปลดล็อกเราก็เหยียบ off ตัวบนมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ ทำแบบนี้นะครับ4ล้อนะครับวิธีการล็อกก็จะมีทั้ง4ล้อเลยนะครับล็อกได้ทั้งหมด4ล้อ ส่วนหัวท้ายนะครับเวลาเราจะถอดนะครับให้สังเกตตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหัวท้ายนะครับจะมีทั้งซ้ายและขวาเอาตัวล็อกตัวนี้ขึ้นนะครับทั้งซ้ายและขวาแล้วเราก็จับ หัวเตียงหรือท้ายเตียงยกได้เลยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ถอดเพื่ออะไรถอดเพื่อว่าบางคนต้องทำกายภาพหรือว่าต้องการสระผมบนเตียงนะครับสามารถทำได้เวลาใส่นะครับสังเกตว่ามันจะมีตัวล็อกนะครับจะมีบ่าล่างกับบ่าบนนะครับเราใส่ให้มันตรงกันทั้งซ้ายและขวานะครับใส่ให้มันตรงกัน แล้วก็ดันมันลงแล้วก็เอาตัวล็อกตัวนี้นะครับเอาตัวล็อกตัวนี้ดันลงไป สองข้างตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ